เราจะเน้นที่ standard อย่างเดียวนะครับเราจะไม่ทุบออกเราจะไม่การทำการแก้ไขอย่างอื่นแก้ไขให้เข้าในระบบ standard อย่างเดิมนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ของอุดรเซอร์วิส ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ Captiva ซี หนึ่งสี่ศูนย์ อันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับเพราะว่า ตอนนี้ มันถึงเวลาแล้วก็ถึงกำหนดการของตัวรถปี สองพันสิบสี่ เนี่ย ทุกคนที่ใช้รถรุ่นนี้ปกติใช้ไปแล้วเนี่ย ช่วงระยะเวลาหนึ่ง มันจะวิ่งอืดลงโดยที่ไม่รู้สาเหตุ แต่บางคันก็จะมีไฟโชว์ขึ้นมาเป็นรูปเครื่องและมีลูกศรด้วย ตรงนี้ หลายๆหลายๆช่างหลายๆที่เข้าไปแก้ไข ไม่ได้ ทำยังไงก็ไม่ขึ้น รถวิ่งแล้ว ยังอืดเหมือนเดิมไม่ออกตัวเร็วแล้วก็วิ่งได้ความแรงไม่เท่าไม่เท่าเดิมนะครับแต่ตัวนี้ หลายๆคนก็หมดทางออก หมดทางออก มีน้อยคนที่รู้นอกจากว่า คนที่เป็นช่าง สายเช็คโดยตรง เพราะว่าตอนนี้ ตัวนั้นก็คือคำว่า DPF อ่า DPF เนี่ย มันจะเกิดขึ้นกับรถดีเซล ความเร็ว แทบทุกคัน ตอนนี้นะครับอย่างคันนี้ ขึ้นไฟโชว์ ของ DPF ขึ้นมาแล้วรถวิ่งไม่ออกสตาร์ทติดยากอย่าง ในตัวในตัวนี้ เราก็ได้รับมาโดยที่เขาบอกว่าสตาร์ทยาก วิ่งแล้ว ไม่มีแรง พอไม่มีแรงเนี่ยแก้ไขมาหลายที่แล้วนี่ ทนขึ้นมาเป็นปีแล้ว ไป ให้กับ tuner เขา remap remap ได้แต่ มันก็ยังไม่วิ่งอยู่เหมือนเดิมนั่นก็คือในระบบของมันมี ข้อบกพร่องของ DPF อยู่นั่นคือระบบของท่อไอเสียมีปัญหาครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะเข้ามาลองใช้สแกนเนอร์ลองเข้ามาดูนะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นของ Autel ไอ เอ็ม หกศูนย์แปด นะครับ เพราะว่า ปกติเราจะใช้เป็น Techline Techline Connect ของ ตัว ของเชฟโรเลตเลย ใช้ของ จี เอ็ม แต่ตอนนี้ Error ยังไม่ได้รับการแก้ไขก็เลยใช้ตัวนี้แทนเพราะตัวนี้ก็มีฟังก์ชันที่เข้ามาทำได้เหมือนกันนะครับอลองดูครับ นี่นะการเข้าของ ไอ เอ็ม หกศูนย์แปด การ read ตัวหมายเลข ซี ออโต้ อันนี้เป็นปีสองพันสิบสาม สิบสาม สิบสี่ตัวเดียวกันอ่ะ โอเค ไดนอสออโต้สแกน ในตัวฟังก์ชันของ Autel กับ Techline Connect นะ มันหน้าตาก็จะคล้ายๆกัน ในลักษณะการเข้า มาในมาในแนวเดียวกันก็สามารถใช้แทนกันได้ Engine ตัวนี้ Cylinder Balance เนี่ย ทั้งสี่ กลาวกลาวหัวเผาขาดด้วย อ่ะอันนี้ไม่เป็นเป็นเป็นของ หัวฉีดตัวนี้ก็เป็นระบบ หัวฉีดเนี่ยก็มีมีส่วน ในในระบบของ DPF นะครับเพราะว่า DPF เนี่ยจะทำการ regen ได้ก็จะต้องใช้หัวฉีดเนี่ยมีคำสั่งให้ฉีดน้ำมันเพิ่มขึ้นมาเพื่อไปเผาเขม่าของ DPF ในถ้อยเสียนะครับ อ่ะอย่างนี้ เราก็รู้ไปแล้วหนึ่งอย่างของตัว Engine Control Module แล้วเข้ามาดู Electronic Brake Control Module หน้า หน้าขวาหน้าซ้าย โอ้โห เป็นเรื่อง สายขาดหรือตัวไหนแน่ อืมลบ ดี ที ซี จีนี่ลืมลบนะ อย่างนี้พอลบออกลองสตาร์ทดู นี่ นี่คืออ่าคือตอนนี้ DPF ตันในท่อไอเสียอ่าเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราถอดออกมาแล้วก็จะมาทำการล้าง อ่าการล้างเสร็จเรียบร้อยถึงจะเข้ามาในโปรแกรมการ regen regen ของอ่า regen หรือว่าการสั่งเผาเขม่า โดยใช้ตัว ไอ เอ็ม หกศูนย์แปด นี่นะครับเราจะเข้ามา ทำการ แก้ไขนะครับตอนนี้คือเราจะต้องได้ ถอดออกก่อนเดี๋ยวทำเดี๋ยวเราจะมาโชว์อีกทีนึงตอนที่ล้าง ล้าง DPF ภายในท่อเราจะล้างอย่างเดียวครับเราจะไม่ได้ทุบออกเพราะตัวนี้ทุบออกแล้วจะมีปัญหาและอีกอย่างหนึ่งเราจะเน้นที่ standard อย่างเดียวนะครับเราจะไม่ทุบออกเราจะไม่การทำการแก้ไขอย่างอื่นแก้ไขให้เข้าในระบบ standard อย่างเดิมนะครับอ่ะเรารอดู ในอ่าอีกขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้ หลังจาก เสร็จสิ้นในเรื่องการล้าง DPF เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็มา เข้าสู่การ ทำการรีเซ็ตพวก DPF นะครับ เดี๋ยว อันนี้เราทำการ เคลียร์ไปรอบหนึ่งครับที่ตอนนี้จะเข้ามาสู่ การ รี regen ตัวระบบ DPF นะครับ ในตัว รถจะมีระบบ หลายระบบภายในเนี่ยแล้วก็เราจะเลือกเอา เฉพาะในระบบของ DPF นะครับเริ่มต้นจากตัว DPF Pressure Sensor Reset ก่อน Turn off อ่าทีนี้ก็เข้าสู่ในระบบการ regeneration ครับ ของตัว DPF Start the engine ตอนนี้ จะยังไม่ทันได้ทำงานครับ เพราะว่าความร้อนมันแค่หกสิบกว่า ต้องรอความร้อนขึ้นถึงเจ็ดสิบองศาซะก่อน การ regen มันถึงจะเริ่มต้นทำงานได้ เพราะว่า โปรแกรมจะเริ่มทำงานได้ก็ต่อเมื่อ เจ็ดสิบองศา ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนของเชฟก็จะเริ่มต้นที่เจ็ดสิบองศา แต่ต้องรอสักพักนะครับ เจ็ดสิบองศาปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนหน้าให้เราเข้าไป To start the process เริ่มทำงาน รถจะวิ่งจะเร่งด้วยตัวเอง สองพัน รอบประมาณ สามพัน รอบนะครับเราดู DPF ซูทเนี่ยจะขึ้นมาอยู่คันนี้ เนี่ยพอล้างแล้วจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องทำการ regen ให้มัน เป็นศูนย์ ตอนนี้เริ่มการเผาเขม่านะ exhaust exhaust temp ตอนนี้เซ็นเซอร์ตัวหนึ่งเนี่ยเริ่มเริ่มมาแล้วในสองร้อย ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับเดี๋ยวรอดูสักพักก็จะขึ้นถึงห้าร้อย ห้าร้อยเนี่ยจะเริ่มเผาได้แต่ตอนนี้ก็คือจะเริ่มเอ่อเริ่มอัดความร้อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอดูกัน ตอนนี้เสร็จสิ้นกระบวนการของ regeneration ของ C หนึ่งสี่ศูนย์ แล้วนะครับไหนมันมีคำสั่งบอกให้ turn ignition to off บอกให้ปิดสวิตช์อ่ะปิดสวิตช์ปั๊บ อ่า เดี๋ยวรอสักพัก อ่า เปิดสวิตช์ อ่า successfully เรียบร้อย อ่าทีนี้ หลังจากที่เรา Regen เสร็จเรียบร้อยก็ต้องการต้องอ ปิดสวิตช์ไว้สักพักหนึ่งแต่สตาร์ทตอนนี้มันจะไม่ติดต้องรอสักพักหนึ่ง อ่านี้เวลาเราจะทำการล้างท่อไอเสียหรือทำการ แก้ไข DPF อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ทุกครั้งก็จะต้องมีการสั่งเผาเขม่าเพื่อทำความสะอาดในท่อไอเสีย ทุกครั้งไปนะครับไม่งั้น ถ้าเราวิ่งไปอืดยังไงมันก็จะอืดอยู่อย่างนั้นจะไม่มีทางมีแรงขึ้นมาอีกนะครับ อ่ะอย่างนี้ก็ขอ ฝากกับช่างทุกๆท่านนะครับที่รถรุ่นนี้อืดก็อย่าลืมให้ดูในระบบ DPF ถ้า มีปัญหาโทรมาครับหรือแก้ไขหรือเครื่องมือไม่พร้อม ก็ส่งมาแก้ไขที่อู่ได้นะครับขอบคุณครับ